สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าก่อนรับบำนาญ 5 ปี ส่งเงินประกันสังคมในอัตราเดือนละ 15,000 บาทนะคะ เราจะได้รับเงินบำนาญกี่บาทนะคะ ซึ่งก็จะมีจากคลิปสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนที่จะได้รับบำเหน็จหรือบำนาญนะคะ ก็จะมีคำถามเกี่ยวกับการรับบำนาญของสมาชิก ว่าทำงาน 18 ปีได้รับเท่าไหร่ 15 ปีได้รับเท่าไหร่ และทำงาน 17 ปีได้รับเท่าไหร่ วันนี้เราก็เลยมาสรุปเงินบำนาญชราภาพที่จะได้รับให้กับผู้ประกันตนนะคะ ที่ส่งเงินประกันสังคมในอัตราเดือนละ 15,000 บาทกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเกิดสิทธิกรณีบำนาญชราภาพนะคะ 1. ต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 180 เดือน ไม่ว่าระยะเวลา 180 เดือนจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตามนะคะ มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะคะ ต่อมาเราก็มาดูเกี่ยวกับการคำนวณเงินชราภาพนะคะ เราต้องรู้ฐานเงินเดือน 60 เดือนย้อนหลังก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ซึ่งใครที่ยังไม่รู้สามารถดูที่คลิปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวลิงก์ไว้ด้านบนนะคะ ต่อมาเราก็ต้องรู้อัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพ ซึ่งก็ได้มีการจัดทำคลิปอัตราร้อยละไว้แล้วนะคะ สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูเงินบำนาญชราภาพกันเลยนะคะ ซึ่งก็จะคิดจากฐานเงินเดือนนำส่งประกันสังคม ภายใน 5 ปีก่อนจะรับบำนาญที่ 15,000 บาทนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มนับตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 นะคะ ตารางนี้นะคะก็จะเป็นเงินบำนาญชราภาพที่ผู้ประกันตนที่นำส่งประกันสังคมเกิน 15,000 บาทจะได้รับนะคะ โดยท่านส่งประกันสังคม 15 ปี ก็จะได้รับอัตราเดือนละ 3,000 บาทต่อเดือนนะคะ ถ้าส่ง 20 ปีก็ได้รับ 4,125 บาทต่อเดือนนะคะ ถ้าส่ง 25 ปีก็ได้รับ 5,250 บาทต่อเดือนนะคะ ถ้าส่ง 30 ปีก็ได้รับ 6,375 บาทต่อเดือนนะคะ ถ้าส่ง 35 ปีก็ได้รับ 7,500 บาทต่อเดือนนะคะ ส่ง 40 ปีก็ได้รับ 8,625 บาทต่อเดือนนะคะ และในกรณีที่ส่งตั้งแต่ 15 ปีจนถึง 60 ปีก็จะนำส่งไปแล้ว 45 ปีก็จะได้รับในอัตรา 9,750 บาทนะคะ ซึ่งในตารางนี้นะคะก็จะเป็นเงินบำนาญชราภาพที่จะได้รับเมื่อเรานำส่งประกันสังคมในแต่ละปี ผู้ประกันตนสามารถเข้าไปดูข้อมูลในตารางนี้ได้นะคะ ว่าส่งมาแล้วกี่ปี สามารถที่จะได้รับเงินบำนาญต่อเดือนเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ